เออ สีเขียวแล้ว
แคปิตอลพลาซ่าถนนเจริญกรุง
แล้วเราจะไปยังไง
เราก็ต้องข้ามถนนไป
เหรอ
ตรงนี้คือบริเวณคลองถมกลางคืน เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศ ตลาดเนี่ย
เนี่ย
ของมือสองของเก่าของสะสมเยอะแยะมากมาย
รถเมล์
เราจังหวะข้ามถนนก่อนนะ
ใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้ใช่ไหมซ้ายขึ้นไป พอสุดแล้วเราก็วนขวากลับมา วนข้างซ้ายไม่ใช่วนขวาไปฝั่งโน้นมาทีเราฝั่งเพราะว่าจะไม่ต้องหันกล้องคนเยอะมากแล้วของก็อยู่กับพื้นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็วนไปนู่น แล้วก็กลับมาจุดเดิมตรงทางม้าลาย โอเคไหมหนึ่งรอบ ไป โอ้ยรถมาเร็วมาก
มาเร็ว
เราข้ามถนนแป๊บหนึ่ง
แล้วแบบ ไป
ไป ค่ะ ไปซ้ายเลยนะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย
กว่ามันไม่เอานะไอ้ตัวม่วงอ่ะดีมันไม่เอาขวดกลมไป
นาฬิกา
ดีมาขวดแบนไป
ไปยากหนึ่ง มีซีดีด้วย เฮ้ยแมทธิวดีน นาฬิกาก็สวย ซีดีหนังก็มีนะทุกคน ของแต่งห้อง ของเยอะมากเลย เทียนปลอม <laughs>
สวย
หมวก น้ำหอมก็มีนะ โอ้ตรงนี้ก็เปิดเพลงกันดังนิดนึงนะทุกคน
สูงส่งเธอลวงฉัน
เทปคาสเซ็ต <laughs> เกงยีน
เนี่ย ทำให้เบียร์เป็นฟองด้วย
สแตม โทรศัพท์เก่า โอ้โหคึกคืนมากเลย อุ้ยดูคน จะไปได้ยังไงเนี่ย อืม
เฮ้ยเดินยังไง
<laughs> ก็จะเดินยากนิดหนึ่งคนมันเยอะ
Waktu ni malu habis hakam ni ngaji.
นาฬิกา เราไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เยอะมากของเยอะมากอ้าวนี่อุปกรณ์นี่ก็มีนะเทปใสสกอตเทปต่างๆ หมวกกันน็อก โอ้ยของเยอะมากเลย
ก็เลยโทรมาชวนพี่
The Band Metallica มาริลีน20 บาทไปเลยจ้า ของอยู่กับพื้นเราต้องเดินช้าๆหน่อยเดี๋ยวตาลาย ซีดีหนังจีน <laughs> อูม่งตะมาเว้ย เลิศ ไหน เสื้อผ้ามือสอง แจ็คเก็ต เสื้อยืด100 เกงยีน
แต่มันว่าทำได้ดีกว่านี้อย่างที่บอก
ป้าซื้อข้าวโพดอบเนย <laughs> ข้างหน้านี้มีอีกนิดหนึ่ง เฮ้ยฟิล่า ของกระเป๋า เป๋าตัง โอ้ เยอะมาก
สองตัวร้อยจ้าสองตัวร้อย
2 ตัวร้อย รีวาย เกงยีนรีวาย
นี่ กิบเหรอ
สวยเนาะ
เนี่ยอะไร
สวยมากเลยเครื่องเงิน
นี่อะไรก็สวย
เกงยีนมากมายหลายยี่ห้อ ของเยอะล่ะ
เริ่มดิ
ตรงนี้ก็มีอีกนิดหน่อย
อืม ลายสวยมาก
ตรงนู้นโล่งๆแล้วเดินกลับเลยเนาะ
อ่า
เอาวนฝั่งนี้ หนทางยาวไกล
ไปให้สุด หยุดที่คำว่า
เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> ไม่มีเหนื่อยหรอกแรงดีดึกแค่ไหนแล้วก็สดชื่น โอ้ยนี่
เพื่อ FC เราต้องสู้
ของกงของเก่า
อืม ขาย
แล้วกางเกงยีนเยอะล่ะ ก็ยืดนะจ๊ะ เจริญกรุง15ตรงนี้ตลาดของเล่นที่เราเคยเข้าไปบ่อยๆ วันนี้เราไม่เข้านะของเล่นเราเข้าบ่อยแล้วเว้นไว้บ้าง แต่ถ้าใครอยากให้เข้าก็คอมเมนต์บอกมาได้ ไอ้ นาฬิกา เออ ของเล่นด้วย
เออเจ้าหนูอะไรนะ
<laughs>
ใช่ปะ
เสื้อยืดด้วย น่ารักมั้ย
โอ้ย อะไรอ่ะ นี่มันโหลดออนไลน์หมด
แจ็คเก็ต เนอะ ตัวใหญ่
หน้าดีเลย
I am อะไรนะ I'm Groot
I am good
เออ
อืม
ข้าหนูบรมาณูสนุปปี้
สแลมดัง ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
เออ
อะไรงี ไปฝักเลย โซ
เยอะมาก ลูฟี่
สวยๆเลยที่ยืนอยู่
เข้าไม่ได้ไง
ไม่รีบตอนไหนตอนนั้น
เข้าไม่ถึง
โอเคป่ะหมายถึงว่าก่อนเราทำเมื่อไหร่
เออไปนี่พี่เขาต่อให้เลย
ทำเสร็จ อะไรบอกพี่
เออ ดีงาม
ไปตั้งได้เลย
ขาด
นี่อะไร
เยอะมากเนี่ย โอ้โทษค่ะ เดิน <laughs> เดินยากนิดนึง อ๋อ เนอะ
เฮ้ย อะไรนะ
อาราเล่
อะไรเล่ เออ
โปเกมอน อาจารย์
มีประกันของเล่นได้แน่นอนแต่อันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณโดนยำโดนบิ้วโดนต้ม
แบรนด์สวย เนอะ ของดีๆเยอะ เนอะของดีๆเยอะนะ330
ไป
เสื้อยืด ยืดจริงป่ะลองดึงดูดิ
มา
<laughs>
ลองดิลองดิ
เดี๋ยวพ่อค้าด่า
ลองดูคนขาย
<laughs>
คนขายแถวนี้
โหดด้วยนะ ดูทรงแล้วจะโหด <laughs>
ใช่ คืนนี้ก็
เสื้อใหม่ อืม อืม ของเยอะมากเลย ที่เปิดขวด เฮ้ยกระเป๋าน่ารัก ไหน ตั๋วอะไรสักอย่าง <laughs> ตั๋วเก่าๆเนาะตั๋วรถไฟอะไรเงี้ยนะ
ผมคิดว่าของใหม่ด้วยซ้ำ
อืม ใจแอน เออ แบงค์10ต้องถ่ายรูป มอเตอร์มัง <laughs> โน้ตบุ๊ก 2,500 เข็มขัด เผาสวย 280 สวยอยู่นะ
ดู local กว่านี้
อันนี้100 เดียวเหรอ จริงเหรอ ไม่ดี ไอ้ ไปต่อ พวงกุญแจ กระจุกกระจิกเนาะ กระเป๋าตั้ง80 บาท
โทษนะครับ
เออ ถูกนะ เออใบเล่
นี่ไงร้านพี่เขาที่น้องดูอ่ะซีดีอยู่
อ๋อ โอ้ยคึกคืนมาก คึกคืนไปหมด ไปต่อทางด้านโน้น โอ้ยข้างในนี้ก็
ที่มันผักขายกับกระหล่ำมันนะ
หอมมาก <laughs> เนาะน่ากิน
ได้
รองเท้า
บ้าน
บ้านเป็นกระเป๋า อ๋อตรงนี้จะสว่างเนาะไม่ค่อยมืด อืม หนังสือเก่า เพชรพระอุมา
แน่
เออ เทเลโฟน เดินกันยาวๆเนาะ Power Bank ตรงนี้รู้สึกว่าจะเปิดแต่วันเสาร์เนาะ ช่วงหัวค่ำจนถึงดึกๆ ประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
มันเปิดเฉพาะวันเสาร์เหรอ
ใช่วันเสาร์วันเดียว
250
<laughs> ถ้าใครสนใจของมือสองของเก่าก็มาเดินได้นะทุกวันเสาร์ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆประมาณ 5-6 โมง 6 โมงเนาะจนถึงเที่ยงคืน โดยประมาณ กระเป๋าตังค์น่ารัก อยากได้กระเป๋าตังค์ใบเล็กๆ
เนี่ยแบงค์เก่าๆเยอะมาก
รถติดแล้วอ่ะเดินกลับเลยไหม ดูดิ
ไปเดินไปเรื่อยๆ
อีกนิดนึงจะสุดแล้ว
ร้อน
เสื้อเขียว ที่เป็นข่าว
ใช้ได้นะครับ
ที่อยู่ในตึกนั่นน่ะ
แล้ว อันนี้450ครับ อ๋อนี่อย่างนี้กล่องนี้ไหมครับ อ๋อมินิ ใช่ครับรับประกันเลย
ดูคน
เรนูโปรเจคเตอร์ ครับไปไงมาไงวันนี้
น้ำหอม น้ำหอม
หายากมาก หน้าสดจอ
คนดิ
ไม่เอา
คนเยอะมาก
คนนี้ไม่เอาคนนี้
เยอะไปไหนเนี่ย
คนนี้
ใช่ เป็นดีวีดี <laughs> น่ารัก
เรื่องนี้ก็มี
ไอ้เครื่องดูดฝุ่น สุดยอด กลับแล้วสุดแล้ว อ๋อคนมาส่งโทรศัพท์เนาะ ฝั่งนี้ของก็เยอะ
แบงค์เก่าๆเหมือนน่าซื้อ
ใช่
เราจะเริ่มเก็บ
ใช่บิลลี่ ปานธนพรสมัยสาวๆ <laughs> น้องมาขายของ
โหง่าย
<laughs> รถกระบะ
น้องขายเก่ง
<laughs> น่ารักจัง
น้องเดินยังไงเดินเก็บ
เออ โอ้เขาลองให้ด้วยเนาะ โทรศัพท์
โทรศัพท์
เหรียญ
เก่า
อืม
เมื่อก่อนเก็บอยู่นะ
เนาะเก็บแล้วก็เอายกแงะออกมาใช้หมด <laughs>
เหรียญ10ที่สวยเก็บหมด
เก็บแล้วก็เอามาใช้หมด
ใช่
เก็บได้ไม่กี่วัน
ยังไม่ได้เรียกว่าเก็บ
<laughs> ทำท่าจะเก็บไง
รอตั้งหลัก
ทุกคนสไลด์ผ่านฉันไปหมดเลย <laughs> ไม่มีใครสไลด์อ้อมฉันเลย
อันที่เหลือได้
รองเท้า New Balance
ยากมากตอนนี้เป็นอิตาลี
รีโมท
ตัวนี้ใหม่กว่านะ ไม่ตัวนี้ใหม่กว่า
เกมเพย์ แท็บเล็ตก็
เอาลองเลยลองเลยตามสบายพี่ เล่นเป็นเล่นเลยเล่นเป็นเล่นเลย ดูตรงยูทูบแล้วตรงนี้เขาต่อยูทูบไปแล้ว
แบบิก เช็ดเท้าเหรอ
ที่เช็ดเท้า
ใช่ไหม
ใช่ ที่เช็ดเท้าน่ารัก
50 บาท หมวกกันน็อกอินเด็กด้วย หมวกกันน็อกสวย เฮ้ยน้องดำ น่ารักจัง อย่าถามนะ ปล่อยไว้งี้อย่าถาม ถ้าถามปุ๊บโดนเลย เราเป็นอะไรตุ๊กตาที่ถามไม่ได้เลยนะ ของกระเป๋า
ไอ้ที่คาดอยู่ข้างใน
รู้สึกการ์ตูน
หืม
เนาะ
หนังสือการ์ตูน
ยังมีอยู่อีกเหรอสมัยนี้ ครบหนึ่งรอบ
ขายแล้วเนี่ย
ครบหนึ่งรอบแล้ว เอาน้ำไหม ไปข้ามกลับประมาณนี้เนาะคลองถมกลางคืน ยังไงก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วย หนังสือเก่า นี่ ลากันแถวนี้เลย ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้ะ
เดินไหมเดิน
ลองชาร์จดูดิ เออ